สวัสดีจ้า FC จ๋าจ้าจะพาตำถั่วกินนะคะ มื้อนี้จะพากินตำถั่วจ้า เดี๋ยวสิกินตำถั่วเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินตำถั่วนำกัน จะตำสู่ถั่วฝักยาวนะคะ FC นะคะตำถั่วฝักยาวสวัสดีจ้า จะพาตำถั่วฝักยาวนะจ้ามื้อนี้สิพากินตำถั่วเด้อจ้า เดี๋ยวจะตำถั่วให้กินนะคะ จะตำถั่วให้กินเด้อ ตอนนี้กำลังจะลงมือตำถั่วจ้า กำลังเตรียมของนะคะ FC จ๋า FC อยู่ไหน อยู่ไหน มากินตำถั่วได้แล้วจ้า มากินตำถั่วได้แล้วจ้า กำลังลงมือตำถั่วเด้อพี่น้อง ตำถั่วตำถั่ว ตำถั่วเด้อตำถั่วเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ตอนนี้กำลังลงมือนะคะ FC อยู่ไหนจะกินตำถั่วกับมาเด้อ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มี มะขามเปียกนะคะ โอ้ ลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง ลืมอะไร FC ลืมน้ำตาลปึก น้ำตาลมะพร้าว อยากใส่น้ำตาลมะพร้าว ไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะ มีน้ำปลาร้านะคะ ถั่วล้างเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวนะคะ ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว มาฮอดยายก็ล้างเลยเมื่อวานนี้ เพราะว่าจะกินตำถั่วเนาะ อยากกินหลายเด้อพี่น้อง ขนมจีนก็ซื้อมาแล้ว ปีกไก่ก็ซื้อมาแล้ว กินแล้วก็ง่วงนอน มาหันยายก็หลับไปแล้วตื่นหนึ่งอะนะ นั่งหลับ FC คอมเมนต์เข้ามาหรือยังนะ อ๋อ คอมเมนต์มาเด้อ มาเด้อ เอากี่ลูก FC ถึงจะอิ่ม ไม่เอาเยอะนะ เดี๋ยวกินไม่หมด เอาสักกี่ลูกดีอะ เอาเยอะมันกินไม่หมด มันก็เสียของ เอาหลายกินบ่เบิดเด้อ ข้อยสิบอกให้ ตำถั่วให้มันแหลกก่อน แต่ไม่ใช่มีดหั่นนะ ยายจะเด็ดเอานะคะ สวัสดีทุกคนเด้อ มากินตำถั่วเด้อจ้ะ ถั่วตำแบบบ้านๆ นะคะ ไม่ต้องพิถีพิถัน ใส่มะขามเปียก ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่มะนาวนิดนึงนะคะ พออิ่มบ่ซ้ำนี่ ห้าลูกเลยเด้นี่ เต็มครกเลยเด้นี่ หลายเลยเด้นี่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พักกินตำถั่วจ้า ใครอยู่ตรงไหนก็มากินนะ กำลังลงมือตำเด้อนี่ ตำเยอะกินไม่หมด ใส่พริกหลายแท้สิบ่เผ็ดตายเงือบบ่นี่ ยายใส่พริกเยอะจัง ใส่พริกเต็มครกอยู่พี่น้อง ต้องตำให้มันแหลกก่อน ค่อยใส่เครื่องปรุง ถ้าถั่วไม่แหลกมันไม่อร่อย ตำถั่วนะคะ ถ้ามันไม่แหลกมันไม่อร่อย มันไม่เข้าน้ำปลาลงปลาร้า ไม่เข้าเครื่องปรุง โอ้ ถั่วกรอบมากเลย ใส่ตู้เย็นไว้มันเลยกรอบ โอ้ โอ้ เป็นตาเผ็ดแท้ เป็นตาเผ็ดแท้พี่น้อง โอ้ย เป็นตาเผ็ดแท้ พุ้น แดงครึ่งๆ อยู่ เฮ็ดจั่งใดสิบ่เผ็ดปะโถบ่ เผ็ดแท้ๆพี่น้องเอ้ยเผ็ดแท้ๆยายว่านี่ ใส่อันนี้เราได้สิไป เอาน้ำตาลมาใส่นิดหนึ่ง โอ้ย ตำลายกินมาเบิดโอ้ยเป็นตะเผ็ดแท้นอ ใส่ว่าพริกตะกาตะกามโพด ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเนาะ น้ำมะขามเปียกนะคะใส่น้ำอุ่นนะคะ พอดียายต้มน้ำอุ่นไว้นะคะ ใส่พวกนี้ลงไปก่อนที่จะใส่น้ำมะขามเปียกได้ใส่มะนาวนิดนึง เพราะว่าเราใส่มะขามเปียกแล้วนะคะจะไม่ให้มันเปรี้ยวมาก ตำถั่วเปรี้ยวมากไม่อร่อย ใส่ผักนาว ใส่มะเขือเทศหนึ่งลูก สวัสดีค่ะคุณเอกมาเด้อ มากินกับยายเด้อใครจะกินกับมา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  ใครอยู่ตรงไหนกับมาเด้อ โอ้ มะเขือเทศลูกใหญ่เลยนะคะ ลูกไงเลย เดี๋ยวยายจะแปลนำมาใส่นิดหนึ่ง น้ำตาลมะพร้าว ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ เอา เก็บอันนี้ไปทิ้งก่อนที่หักหัวมันนะ ตำมะเขือเทศก่อน ทำมะเขือเทศแล้วมันค่อยใส่เครื่องปรุงได้ ว้าย หอมสวัสดีทุกคนค่ะมากินตำบักถั่วเดี๋ยวไปเอาน้ำตาลปึกก่อน เอาน้ำมีไข่ต้มด้วยอร่อยขึ้นใจถูกใจเลยเดี๋ยวนี้ ใส่ ทุกอย่างแล้วใส่มะขามเปียกใส่ น้ำตาลแล้วนะคะ FC นะคะ ใส่ทุกอย่างแล้วเมื่อกี้ยายสต็อปกล้องไว้ลืมนะคะ ถ่ายคลิปนั่นนะก็สต็อปกล้องไว้ก็ลืมตีเนาะ สิกินเบิดบ่ล่ะนี่ FC กินให้เบิดเด้อ มันหลายเด้อ เราก็มี นี่นะคะ เราก็มีขนมจีนด้วย เชื่อไหมตำแบบไม่ต้องชิม เดี๋ยวยายจะกินให้ดูทีนี้ ทำไมอร่อยอย่างนี้ ทำไมอร่อยอย่างเงี้ย อร่อยมากเลย กินถูกพริก กินถือบอกพริกพี่น้อง ล้างครกล้างสากก่อนมา สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า